มาแล้ว ละครใหม่ช่องเจ็ด เป็นละครเย็น แนวดราม่า ไปอ่านข่าวจากแอดเกียนกันเลย แอดมินจากทางช่องเจ็ด เปิดโผละครดราม่าที่จะทำให้คุณน้ำตานอง โชคชะตาพลัดพราก แต่สายเลือดมิอาจตัดขาด พันผูกไว้ด้วย สายเป โหนธนากร พบ มิ้นท์บารมิตา ร่วมด้วยหมู่ภูสนะ อ้อมอังคณา โต๊ดอัครรัตน์ และนักแสดงมากฝีมือนุกสุทธิดา อูภานุ แอดเกียน ก็ครบแล้วนะคะ สี่เรื่องที่ช่องเจ็ดจะออกมาเปิดโผให้เราได้ทราบกัน จากคำใบ้ สายใยพลัดพราก ตอนแรกคิดว่าเป็นละครเรื่องเพลิงกินรีซะอีก แต่ไม่ใช่ เป็นละครเย็นเรื่องนี้ เรื่องสายเป ละครเย็นเรื่องนี้ผลิตโดย ค่ายคุณกบประภัสราโปรดักชั่น ค่ายที่ผลิตเรื่องกาเหว่า ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ส่วนเรื่องต่อไปที่ช่องเจ็ดจะออกมาเปิดโผให้เราได้ทราบกัน ก็คือละครเรื่องเข็มซ่อนปลาย ถ้าเปิดโผมาเมื่อไหร่ จะมาอัปเดตทันทีเลย